ห้า นาทีปีศาจแดงสนับสนุนโดย แรงสุดขีด สปีดเร้าใจ New SuzukiSwift Power You Up พบกับไอคอนชุดใหม่ นำโดย เอริก เดอะคิง คันโตนาและนักเตะ ยี่สิบ ยู ซี แอล รวมทั้งตำนานลูกหนังในอดีตที่คุณคิดถึง นำทัพโดย เดวิด เบ็คแฮม วันนี้ได้ที่ FIFA Online สี่ สวัสดีครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่ ห้า นาทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ใครที่เป็นสายลุ้นฟุตบอลแบบเข้มข้น และก็อยากเสวนาเรื่องปีศาจแดง พร้อมกับลุ้นของรางวัลสไตล์เด็กผี แอดไลน์ไปได้เลยนะครับที่ แอสไซ นัดดูบอลครับ ถือเป็นหนึ่งบททดสอบสำคัญที่กองทัพปีศาจแดงผ่านไปได้นะครับ เพราะว่าการบุกมาเยือนซานซิโร่ด้วยเงื่อนไขต้องยิงประตูให้ได้ หรือว่าต้องชนะสถานเดียวเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ที่สำคัญครับมันเกิดขึ้นภายใต้สภาพร่างกายของนักเตะหลายคนที่อ่อนล้า และนั่นก็ทำให้นักเตะยูไนเต็ดยังต้องสู้ต่อไปครับในศึกยูโรปาลีกอย่างน้อย ก็ในเดือนเมษายนที่กำลังจะมาถึงครับสเตฟานโน ปิโอลี่กุนซือของมิลานได้นักเตะหายเจ็บกลับมาหลายคนนะครับ ทั้งฮาคาน ชาลาโนลู และก็เตโอ อานนเดสนะครับ รวมถึงสลาตัน อิบราฮิโมวิช แต่ในรายของสลาตันนั้นเปียลี่เก็บไว้เป็นตัวสำรองก่อนนะครับ แล้วก็จับเอาซามู คาสตูเยโคลงเล่นเป็นตัวจริงในรูปแบบของ False Nine ครับส่วนยูไนเต็ดนั้นใช้ผู้เล่นชุดเดิมจากที่เอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาได้ในวันอาทิตย์นะครับ โดยปอป็อกบาที่หายเจ็บกลับมาช่วยทีมเนี่ยมีชื่อเป็นตัวสำรองไปก่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่สามารถยืนระยะเล่นไหวได้ตลอดทั้ง เก้าสิบ นาทีครับยูไนเต็ดพยายามจะเริ่มเกมด้วยการทำประตูนำให้เร็วนะครับ เพราะว่าทีมเสียเปรียบเรื่องกฎ away goal แต่ก็ได้แค่เฉี่ยวไปเฉี่ยวมาผิดพลาดกันเองในจังหวะสุดท้ายนะครับครึ่งแรกทั้งยูไนเต็ดทั้งมิลานต่างก็จ่ายบอลกันผิดพลาดตรงกลางสนามครับ พอจะวางบอลยาวก็ออกบอลเสียกันเอง ตัวจ่ายออกบอลน้ำหนักเกิน ส่วนตัววิ่งก็สอดตามช่องไปไม่ทันนะครับสำหรับยูไนเต็ดเนี่ยก็เป็นเกมที่เฟร็ดกับสกอตต์แม็กโทมิเน่เสียบอลคืนกลับให้มิลานบ่อยมาก ด้วยฟอร์มที่ต่ำกว่ามาตรฐานส่วนหนึ่ง แล้วก็เรื่องความฟิตความล้าอีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยการเสียบอลกลางสนามของมิลานเช่นกันเนี่ยก็เปิดช่องให้ยูไนเต็ดเนี่ยโต้กลับดีๆหลายครั้ง แต่ว่าก็ยังขาดการตัดสินใจสุดท้ายที่ดีพอ ซึ่งก็เป็นจุดที่แดเนียลเจมส์ต้องไปปรับแก้ต่อไปนะครับ แม้ว่าเขาจะมีลูกขยันมาช่วยในการกดฟูลแบ็กอย่างเตโอ อานนเดสก็ตามครับ อีก สี่สิบห้า นาทีสุดท้ายยูไนเต็ดยังต้องยิงประตูให้ได้เพื่อไม่ให้ตกรอบนะครับ และโซชาก็รีบเปลี่ยนปอป็อกบา ตัวสำรองที่ดีที่สุดที่มีในซูมานั่งเกมนี้นะครับ ลงเล่นแทนมาคัสแรดฟอร์ด ที่มีปัญหาบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ และโอเล่ก็ไม่เสี่ยงครับ เพราะว่ายังมีเกมกับเลสเตอร์ซิตี้ในศึก เอฟ เอ คัพรออยู่ในวันอาทิตย์นะฮะ ซึ่งป็อกบาก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับแต่จังหวะคลุกคลิกที่โซฮิโร่ไมเต้เคลียร์ไม่ดีนะครับบอลมาตกที่ป็อกบาในกรอบเขตโทษ ก่อนที่เขาจะแต่งบอลเนียนๆแล้วก็บรรจงยิงผ่านเจลุจิดอนรูมาเข้าไปนะครับเป็นประตูสำคัญที่ทำให้ยูไนเต็ดขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ได้ away goal ที่ต้องการครับ และขอเพียงรักษาสกอร์นี้ ทีมก็จะเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายทันทีครับ ช่วงท้ายมิลานก็มีไม้ตายเหมือนกันนะครับ ด้วยการเปลี่ยนเอาพระเจ้าซลาตันอิบราฮิโมวิชลงสนาม และก็มีจังหวะที่ดีที่สุดคือการโหม่งลูกครอสจากทางฝั่งซ้าย แต่ว่าเป็นดีนเฮนเดอร์สันที่ช่วยชีวิตเซฟลูกโขกนั้นเอาไว้ได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับยูไนเต็ดก็พยายามให้ซลาตันอยู่ในเกมน้อยที่สุดครับ ไม่ว่าจะเป็นการโฉบสกัดบอลครอสก่อนที่บอลจะไปถึงพระเจ้า ซึ่งก็เป็นอีกเกมที่วิกตอร์ ลินเดเลิฟเล่นได้อย่างโดดเด่นมาก เช่นเดียวกับแฮร์รี่แม็กควายนะครับ หรือไม่ก็พยายามดันลายกองหลังขึ้นสูงเพื่อไม่ให้ซลาตันเนี่ยได้เล่นในกรอบเขตโทษมากนะครับ บวกกับมิลานเองเนี่ยก็ล้ามาจากเกมเซเรียอานัดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากับนาโปลี สุดท้ายเนี่ยก็เลยเร่งไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็แพ้ไปด้วยสกอร์รวม หนึ่งต่อสอง ครับ โดยป็อกบาเนี่ยน่าจะเป็นนักเตะที่โดดเด่นที่สุดในเกมนี้ครับ กับวันที่เขามีโอกาสยิง สาม ครั้ง สร้างสรรค์โอกาสได้ สอง ครั้ง แล้วก็ทำได้ หนึ่ง ประตู แล้วก็เป็นประตูชัยในเกมนี้ด้วยครับ ยูไนเต็ดเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายในยูฟ่ายูโรปาลีกซึ่งจะมีการจับฉลากกันในวันศุกร์ที่ สิบเก้า มีนาคม เวลา หนึ่ง ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับ ทีมที่เข้ารอบมาได้แก่อาร์เซนอลจากอังกฤษ สลาเวียปรากจากเช็ก โรม่าจากอิตาลี ดินาโมซาเกร็บจากโครเอเชีย ที่พลิกยิง สาม ลูกรวดเขี่ยสเปอร์ของโจเซ่ มูรินโญ่ตกรอบอย่างเหลือเชื่อนะครับ รวมถึงกวานาดาและก็บียาร์เรอัลจากสเปน แล้วก็อาจากอัมสเตอร์ดัมจากเนเธอร์แลนด์นะครับ แฟนช่องอยากเจอทีมไหนรอบ แปด ทีมสุดท้ายเนี่ยพิมพ์คอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลยนะครับ อย่าลืมว่าเรายังมีกิจกรรมจัดกันอย่างต่อเนื่องนะครับ และสำหรับสายลุ้นฟุตบอลทุกคืนครับ ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งกับ ไลน์ แอด แอสไซ นัดดูบอลครับ แอดมาคุยกับผมส่วนตัวได้เลยนะครับ ส่วนใครอยากจะรู้จักเพื่อนใหม่ในกลุ่ม Open Chat ใหม่ครับ Tier One Club Open Chat ผู้คุยเองในหมู่แฟนบอลปีศาจแดงผมฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ กดไปแอดเข้ากลุ่มกันได้นะครับ สามัคคีคือพลัง สู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดง เพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณ Suzuki Way of Life และ FIFA Online สี่